ไปค่ะพี่น้องคะไปน้องกันอีก ไปเบิ้งเห็ดซักกาอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ละละสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่อันเด็กน้อยมาทัศนศึกษาหรือว่าผู้ใหญ่ เอ้า ต้นไม้เกิดแล้ว
สักที เกิดแล้วก่อนนะ
เออ ไอ้ยังเคินยังไงหญ้าเนาะเกิดแล้ว
ย่าวะ
หญ้าหรือว่าผักเกิดเรียบร้อยแล้ว
ย่าย่า
อืมหญ้า มาค่ะนี่ละ เห็นบ่นี่ค่ะข้างหลังนี่นะ อธิบายฟังแล้วเนาะค่ะเนาะข้างหลังนี่นะ อันเขาเอิ้นนี่ยังก็อัน มันดังไฟน่ะนะพี่น้อง เออ อืม อ๋อมันน้ำขึ้นค่ะพี่น้องคะ น้ำกำลังขึ้นแล้วค่ะเด้อ นี่ละค่ะพี่น้องคะน้ำกินเนี่ยน้ำแร่ค่ะน้ำแร่เนาะค่ะเนาะ น้ำแร่ค่ะ พามาเบิ้งค่ะ อ่าไส้เอ่อเขาเอิ้นบ่แม่นแต่เด็กน้อยเด้พี่น้องคะผู้ใหญ่ก็มาได้เด้อค่ะเด้อมาทัศนศึกษาหรือว่ามาพักผ่อนหรือว่ามันนอนมาเฮ็ดแคมปิ้งน่ะนะมันนอนนะเมื่อคืนเนี่ยนะพี่น้อง เขาเอิ้นว่ามาแคมปิ้งเนาะนี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่เนี่ยทาน้ำเด้นี่ สะอาดบ่พี่น้องคะ น้ำแร่เด้อค่ะเด้อน้ำจืดน้ำแร่น้ำกินค่ะ น้ำที่เขาส่งขายต่างประเทศนี่นะส่งขายทั่วโลกนะพี่น้อง อืมเห็นปะ สวยงามบ่ล่ะพี่น้องสะอาดบ่ มันมีขยะพอชิ้นเด้อค่ะเด้อ พากันรักษาสะอาดซอยกันเนาะค่ะเนาะนี่ละ ทุกคนเอาขยะมาก็ต้องเก็บกลับบ้านเบิดทุกคนเด้อค่ะเด้อ นี่เห็นบ่นี่
อืม
นั่นเห็นบ่น่ะ จ้า เขาจะบอกว่าเขาไปใส่ไปใส่นะพี่น้องคะ
น้ำอุ้ยใส
เออ เห็นไหมเอา น้ำใสมากเลยจ้ะ
ใสติ่งลิงเลย
ใสติ่งหลิงเลยเดี๋ยวให้เบิ้งน้ำใสๆบ่พี่น้อง นั่งพวกคนเบิ้งน้ำใสๆบ่เห็นมั้ยน่ะ ใสติ่งหลิงเลยนะคะน้ำเนี่ย อืมธรรมชาติของ Norway ค่ะ <coughs> อุดมสมบูรณ์นะคะเด้อปลากระหลายผักกระหลายแล้วก็ธรรมชาติบ่ต้องซื้อบ่ต้องหยังเด้อค่ะเด้อ หากินธรรมชาติได้เลยค่ะ อย่าเพิ่งได้มาปลาก็มาตกปลาเอาได้สารพัดสารเพเนาะค่ะเนาะอาหารการกินเยอะแยะแล้วก็ผัก ปลาก็ได้กินเนาะค่ะเด้อเห็นบ่เนี่ย อืม อืม นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ทิวทัศน์ของประเทศ Norway เนาะค่ะเนาะ ธรรมชาตินี่ล่ะ ผู้ใหญ่ท่ามาแคมปิ้งมานอนเอ่อก็เอาเขาเอิ้นหยังก็ เอาผ้าเต็นท์มาย้ายเขาเอิ้นนี่นะเต็นท์เนาะ เอาเต็นท์มานอนกลางคืนได้เด้อค่ะเด้อปลอดภัยค่ะพี่น้องค่ะ มานอนพักแคมป์น่ะนะบ่อันตรายเด้อค่ะเด้อห้องน้ำก็มีไส้เด้อค่ะเด้อหลวงเขาเปิดให้ไส้เด้ ห้องน้ำก็มีไส้แล้วก็ หมองดังไฟก็มีแล้วหมองโต๊ะเตียงมีเบิดแล้วก็ถ้วยซ้ำน้ำมะกรมีเบิดเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดของเพิ่นแล้วต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยพร้อมเด้อพี่น้อง เออ เนาะค่ะเนาะ เอ้ย ยายหนูหันหน้ามาเนาะเจ้าระวังเด้อ
บ่แม่นเลยเห็ดแต่มาเบิ่งเห็ด
ยายหนูระวัง ยายหนูหันหน้ามา อ้าว
ฮะ
อยู่หันละขอหนูสิไปหา
โอตี
เออ เจ้าบรรยายไปเจ้าเป็นไก่น้ำเที่ยว
ถ่ายแบบกันเนาะ
เจ้าระวังเด้อเจ้าสิโตกเอออายเขาเด้อสาวน้อยตกน้ำเด้อบ่ไหวเด้อ เป็นสาวน้อยตกน้ำบ่ไหวเด้อเจ้า ระวังเด้อยายจะเป็นสาวน้อยตกน้ำนะเกือบเจ้านั่น เออเอา สวยจังเลยคุณยาย
นางแบบค่ะสวัสดีค่ะนางแบบจ้ะ
เออ นั่งแบบเอา
เออ
เออให้ทายยายหนูไปนั่งแบบด้วยค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หาแนะนำตัว
เออยาย <laughs> ยายหนูไทยลมเด้อค่ะเด้อ
เออ เออเอา
มากับ
ยายจิต
ยาย Jit Eating show เด้อค่ะเด้
เออเอาเอามันจะบรรยายไปฝากฝาก
อ เออ
ฝากเนื้อฝากตัวของเพิ่น
ฝากเนื้อฝากตัวเลยเด้อค่ะเด้อ
เออ
ล่ะ
ติดตามเนี่ยเด้อจ้า
ติดตามแน่ติดตามแน่ดินโดนโทกันทีนึงโดนมาอืมเว้ากับบ่ใครกินหรอกว่า
เออเออ ต่อไปนี้จะเป็นนางแบบของข่อยบอกคนเนี้ย
ต่อไปนี้ก็ที่เป็นนางแบบของยาย Jit Eating show เด้อค่ะเด้อ
เออสิไปใส่น้ำกันเบิดเลย
เออ
เออ
ไปไหนก็สิไปนำกันนี่ล่ะ
เออ
อ่า จะลืมกดติดตาม
เออ
เด้อค่ะเด้อ
ยายอายุเจ็ดสิบปี
ยายก็อายุเจ็ดสิบปี
จ้า
มันออกกำลังเด้อค่ะเด้อ
เออ
นั่นล่ะ
เออ
ออกกำลังกายเรื่อยๆทุกมือทุกมืออยู่บ้านก็เต้นยกแยกยกแยก
อืม
อืม เฮ็ดเฮ็ดค่ะยกขึ้นยกลง
<laughs> เออ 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 เนาะ
พอแล้วเออเดี๋ยวค่อยคุยกันไหมเนาะค่ะเนาะ
เออจ้า จ้า จากยายหนูเนาะค่ะเนาะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อ้าวสวัสดีจ้า เออเอาเราจะระวังนะ
เออ
เจ้าห้ามล้มนะ
เออ บ่ล้มแน่แน่
<laughs> เออ เอามาดีๆ เออ เนาะ เอานี่ละค่ะพี่น้องยายหนูเฮา เออ นี่ละ อืม
บ่มีที่ทิ้งขยะเลยเนาะ
เอาไปทิ้งตรงบ้านเฮาก็ได้
บ้านเฮาพูดแล้วบาทเนี่ย
อืมอืมเห็นบ่พี่น้องขาน้ำเนี่ยใสดีเนาะยายโอ้ยจะเป็นงามให้น้ำนี่แม่พี่หนูโอ้ย
จะได้ถือหิ้วไปที่ไหน งามคักเลยบอกเพิ่นกอบกินน่ะตี้เพิ่นนะ
เอ้ย งามค่ะงามแน่จ้ะเห็นบ่
หมู่ฝรั่งเพิ่นมากอบกินเออ
อันนี้ค่ะพี่น้องขาธรรมชาติเด้มันเป็นฟาริสเนาะค่ะเนาะเป็นน้ำสะอาด
ป่าดิบ
อืม
มากอบกิน
นี่ป้าเห็ดบ่ได้พี่น้องนี่
ปลาเห็ดค่ะ
ป้าเห็ดได้นี่ เห็ดเต็มเลยนะค่ะเด้อ หนาเห็ดได้ยายกิสิมาไทยเบิ้งเนาะค่ะเนาะนาเห็ดนี่นะ เออแล้วนาเห็ดสิมาไทยเบิ้ง เนาะค่ะเนาะ
ดอกบักไงบักไง
เออ คักแล้วยาย อืมนี่ล่ะเห็นบ่มันก็ติดน้ำง่ายๆมันก็เลยสมอุดมสมบูรณ์เนาะ
อืม
ทั้งน้ำทั้งป่า
ติดน้ำ
แล้วกับป้าผลไม้กับฟรีเนาะ
แม่นบ่ได้เห็ดอะนะเห็ดคันตะเล่นนะอันนั้นก็เขาเอิ้นน่ะ
พูนเฮ็ดคันจะเล่นแถวนี้ได้พี่น้องนี่
เออมันปูนะ
เต็มเลยเด้นี่ เดี๋ยวก่อนที่พามาเบิ่งเนาะค่ะเด้อสิมาเบิ่งเรื่อยๆเนี่ยนะ มาจอบเฮ็ดเรื่อยๆเนาะ อืม โอ้โห โอ้ยเสียงนกธรรมชาติ
ธรรมชาติคักธรรมชาติแน่ดีใช่ปะ
ธรรมชาติแน่บ้านเฮา
อุดมสมบูรณ์จัง
เออ เห็นบ่เสียงอีจิ๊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 นั่นน่ะ
อีกน้อยล่ะเขียวๆก็จะมาได้ให้เราเบิ้งให้เพิ่นเบิ้งอีกไหม
อืม อืม เออ
ไม่อย่างอีก
อ๋อก็ย่างมาโลดแล้ว
โอ้โอ้นะ
เออก็จะย่างมาโลดธรรมดาโลดเจ้านั่นน่ะ เออ เออ นี่ล่ะพี่น้อง ให้เบิ่ง นางแบบคอย
นางแบบนางแบบเจ
เห็นบ่อันนี้
นางแบบผู้เฒ่าบ่บ่ยอมเฒ่า
เพิ่นกสิมาเพิ่นกสิมารักษาเนาะถ้ามันเป็นจังซี่เนาะ ถ้าเพิ่นเจียวไว้นะถ้าบ่ถ้าถ้าบ่อยู่ตรงกลางถนน เออ อันนี้บ่ได้อยู่กลางถนนนะค่ะเด้อ เอาเป็นรูปหัวใจละยาย
มันบ่แม่นเห็ดดอกเนาะ
มันเป็นเห็ด
เห็ดดำๆมันขึ้นมาด้วย
เออ ถ้าอยู่กลางถนนเพิ่นก็สิตัดเนาะค่ะเนาะอันนี้บ่ได้อยู่กลางถนนเนี่ยนะเพิ่นก็ตัดดอก เออ
เป็นโคนเว้ย
เออเห็นบ่เนี่ยต้นนี้ต้นตายแล้วเด้อค่ะเด้อ ต้นนี้ตายไปแล้วนี่
ตายแล้วเนี่ย
เห็นว่าต้นนี้ตายแล้วนี่
เออดีใจ
เดี๋ยวเพิ่นก็สิเมาออกนี่ ตายแล้วอุบันตายย้ายไปให้ตาย ต้องมารักษาท่านอยู่
เออ
บ่ทันได้ตายเบิด อันนี้เห็ด
เห็ดอีหยังนี่
บ่ฮู้เห็ดอีหยังวะเนี่ย เห็ดเบื่อหรอมั้งยาย
เห็ดเห็ดเบื่อใช่ไหม
เอออ่ะพ่อแม่น
บ่แม่นเห็ดเบื่อแต่เห็ดหยังเขาเห็ด
อืม เอ้า
เห็ด
หญ้าเกิดแล้วบ่ยายหญ้าอีหยังล่ะน่ะหญ้าบ่เลี้ยงแหลงนั่นน่ะ หรือว่ากระเทียมป่าบ่แม่น
บ่แม่นหญ้ากระบ่แม่นกระเทียม
หญ้า เริ่มเกิดแล้วเด้อค่ะเด้อใบไม้เริ่มผลิแล้วเนาะค่ะเนาะ
มันผลิแล้ว
ใบไม้เริ่มผลิแล้ว อันนี้ป้าเห็ดเด้อพี่น้องค่ะพากันย่างขึ้นมาเบิ่งนี่ป้าเห็ดเด้อจ้ะเด้อ
โอ้ย
ป้าเห็ดของป้าเด้อนี่แต่ว่าป้านี่เกิดดอกพูดถึงว่าอธิบายย่างให้ฟัง ว่ามันบ่น่าย่าน
ต้นกระเทียมมันเป็นหยังโอ้ยหญ้า
หญ้าย้ายไปสำรวจ
หญ้า
เริ่มแบบหญ้าเริ่มออกนะยาย
เลอะ หญ้าเริ่มขึ้นมาผักก็เริ่มขึ้นนะคะ
เออหญ้าเกิดก้อนผักก็สิเกิดตามก้นมาเนี่ยนะ อืม
โอ้อากาศดีจังพี่น้องเอ้ย
เอออากาศดีครับ อืมเนาะค่ะยาย
เช้าหนาวแล้วค่อยช่วยเนาะหิมะลงเนาะสบาย
เออ
ได้เห็นกันได้กับพี่น้อง
อุ้ยถ้า ถ้าแม่นนาฮ้อนเนี่ยเขาก็บ่ต้องซุ่มเสียกันยาวมาแล้วเขาก็นุ่งเสียแบบว่าเท่ๆเขามาแล้ว
อืมอันนี้มันยังหนาวอยู่น้อยนึงเลยเนาะ
เสีย เออเสียออกกำลังกายเขามาแล้วสบายแล้วเออ เห็นว่าน่ะ hytte เขาน่ะนะ บ้านพักต่างอากาศเนาะ แต่ว่าเป็นของหลวงเด้บ่แม่นของบ่แม่นของอัน
แม่น บ่แม่นของเซาบ่อืม
คนธรรมชาติเด้อค่ะ ของหลวง เห็นว่านั่น บ้านหลวงน่ะ เออ
พาพาเพิ่นไปเบิ่งแม่น้ำใสๆเพิ่นตรงข้างหน้านะเออ
เนาะ เออข้างหน้าเนี่ยน้ำใสๆนี่นะ
เออเออ
เออ
ระวังสะพาน โอ้มีลูกบันไดพร้อมบ่ต้อง
นี่สะพานนะค่ะเด้อเห็นว่าไหนเบื้องนี่
นะบ่ต้อง
กะย่านมืนล่มนี่นะเอาย่างไปย้ายให้เพิ่นเบิ่งว่าเจ้าบ่ล่มแท้นั่นเห็นบ่นั่น
เออ เนี่ย เนี่ย ลูกบันไดพร้อมเด้อค่ะเด้อดีใจ
เออเห็นบ่นั่น
โอ้
บ่ต้องย่านล่มเด้อค่ะเด้อ
เช็คให้ดีจัง
เออ เออ
นี่
นี่เออ
ลูกบันไดพร้อม
อืมเห็นลูกบันไดพร้อม อืมเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่เนี่ยมาพาแม่เบิ่ง โอ้ยเห็นบ่น่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ธรรมชาติคักบ่ เออนี่เห็นบ่เนี่ยจ้ะเห็นบ่ อืม เนี่ยเพิ่นไปเบิ่ง บ้านข้างนั้นก่อน เห็นบ่จ้ะอันนั้นบ้านหลวงเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่พุ่นน่ะ ผู้ใดกลับมาใส่สถานที่ได้เด้อค่ะเด้อที่กิดเปิดให้เบิ่งน่ะนะพี่น้อง สถานที่ส่วนรวมแต่เฮาต้องรักษาความสะอาดซอยกัน ถ้าสมมติมานอนแคมปิ้งในป่าก็มานอนได้มันมีห้องน้ำใส่ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะมีน้ำกินมีนู่นมีนี่มีนั่น มีเป็ดน้อยลอยตามน้ำมาพุ่นน่ะเห็นบ่นั่น เห็นบ่จ้าพี่น้องเห็นบ่น่ะมีฮอดเป็ดน้อยมา เออเห็นเบิ่ง
มันมานอนคนกิ้งเพิ่นคนมานอน
เออ
เต้นมากลางเพิ่นมาเป็นเป็นกิ้งรถเด้อ
เอาเต็นท์มากางก็ได้เนาะค่ะเด้อเห็นบ่ เดี๋ยวก็นั่งท้ายเป็ดน้อยกำลังมาอยู่นั่นน่ะเห็นบ่พวกเจ้าเบิ่งเป็ดน้อยกำลังสิมาเด้อค่ะเด้อ
มานั่ง
น้ำใสใสเด้น่ะพี่น้อง นั่นละเอาแคมปิ้งมานอนในป่าก็ได้พี่น้องเอาเต็นท์มาน่ะนะมีห้องน้ำใส่ มีฟืนใส่ มีของอยู่เฮาเฮาเฮ็ดสบายนะพี่น้องค่ะบ่ได้เซาผู้ใดบ่ได้เซาที เห็นเป็ดน้อยบ่นั่นน่ะ เก็บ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 อยู่นั่นเห็นบ่เป็ดมาน่ะข่อยนั่งเฝ้าเป็ดเด้นี่ อืม
เดินเดียวที่ปิดอ่ะ
อืม
โอ้คู่นี่มา <laughs> เป็นคู่กัน
เป็ดมาเป็นคู่ค่ะ
โอ้นั่นสามแล้วโอ้ยอาหารหมดแล้วอ่ะ
อุ้ยสามตัวค่ะ เห็นบ่เนี่ย อุ้ยสี่ตัวค่ะ เป็ดสี่ตัว
สี่ตัวส่งผัวเมียส่งผัวเมีย
สองคู่คู่ค่ะ เป็ดตัวนี้เป็นคู่กัน
อาหารหมดอ่ะ
เป็ดนั่นเป็นคู่กันค่ะ เป็ดคู่กันมา
เสียดายจังเลยอาหารหมดแล้วค่ะ
โอ้เป็นคู่กันค่ะ
โอ้หุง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 
เขาจูบกันได้น่ะแม่นบ่นั่นแล้วว่าจั่งใดเขาหยอกกันบ่ยาย
หุงกันแล้วก็ตีกันแม่นะ
เขาเซิ่งกันเด้อค่ะเด้อนั่นนะเขาแย่งเขาแย่งตัวผู้เขาแย่งสาวๆกันค่ะ แย่งสาวๆกัน เห็นบ่น่ะเขาแย่งสาวๆกัน
เออเห็นมานั่งเสียดาย
อืม จ้า โอ้ยเป็ดแย่งสาวๆกันค่ะเห็นบ่นะพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่เนี่ยมันก็จะข่อยพายางไปเบิ่งมันหันเด้อค่ะเด้อ จ้าเดี๋ยวข่อยพายางไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะไปจ้าพี่น้องค่ะไปเบิ่งข้างหลังน้ำกันเด้อค่ะเด้อมันหันนี่นะ ต่อไปเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งค่ะพี่น้องสถานที่ผู้ใดกันมาใส่ได้เด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ เออเนาะค่ะเนาะ จ้าจ้าไปเบิ่งน้ำกันค่ะ ไปเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ข้างหน้าเฮานี่นะพี่น้องค่ะแม่นบ่ นี่ล่ะค่ะสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อืมเห็นบ่ค่ะ นี่พี่น้องจ้าข้างหน้านี่ละ มันมีคนนั่งอยู่พร้อมเพราะว่าผู้ใดก็ใส่ได้เด้อค่ะเด้อสถานที่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เปิดใส่ได้กันเบิดนะพี่น้อง มันไม่เป็นของไผของผู้ไหนผู้หนึ่งเด้อพี่น้องค่ะใส่ร่วมกันแต่ว่ารักษาความสะอาดช่วยกันเนาะค่ะเนาะ เห็นว่าพี่น้อง มีเป็ดน้อยพร้อมเห็นบ่นั่น เห็นบ่น่ะ เป็ดพร้อม เป็ดกำลังหยอกกันค่ะมัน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 แย่ง แย่งผู้หญิงกันบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็ดกำลังแย่งอ่า แย่งคู่กันค่ะ แย่งแย่งแย่งอ่าเขาเอิ้นแย่งคู่รักกันเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเล่นน้ำกันก็ได้นะคะมีลูกสองตัวนี่เห็นบ่เนี่ย หนึ่งตัวสองตัวลูกสองตัวพ่อแม่กำลังหยอกกันเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่กำลังหยอกกันค่ะเออเนาะค่ะเนาะ เอาไทยเบิ้งค่ะพ่อแม่กำลังหยอกกันเห็นบ่พี่น้อง เออเป็นธรรมชาติคักบ่ล่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ หยอกกันมาคักบังสูน่ะ เห็นว่าน่ะพี่น้องค่ะคู่ไผคู่มันกูไปแล้วสิว่าแล้วเนาะนี่ นี่เห็นบ่เนี่ย ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะเอาคนละคู่นี่ละเอาคู่ไผคู่มันเนี่ยนะไม่ต้องแย่งกันเนาะเนี่ยพี่น้องเห็นบ่นั่นคู่นั่นก็ไปตามผัวเมียเขาเนี่ยนะ คู่ไผคู่มันคู่นี้ขึ้นโคกเรียบร้อยแล้วเหรียญน้ำอิ่มแล้วนะพี่น้องเห็นบ่นั่น มันแม่นมันเขาจะออกไข่ละวะเนี่ยน่ะก้นตรงๆน่ะนะพี่น้อง เขาว่าออกไข่แท้ๆละก้นตรงๆนี่นะพี่น้องค่ะ นะให้เพิ่นเบิ่งก่อนเพิ่นเพิ่นต้องไปออกไข่ได้เนี่ยก็คิดว่านี่นะ เห็นบ่นั่นน่ะ เพิ่นต้องไปวางไข่นั่นละก้นตรงๆยาตรงเต็งอยู่นั่นน่ะ เพิ่นจะไปวางไข่เนาะค่ะเนาะไป ไปย้ายไปฟังนู่นมาที่เนี่ย อืม <coughs> อ่า นี่เนาะค่ะเด้อพายางไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เออย่างไปมึงหันก็ได้ อืม <coughs> อืมย่างไปตรงนี้ก็ได้นี่ย่างไปตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเนาะ เบิ่งตรงนี้เนาะ นี่ ฮะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
บ้าน บ้านคือบ้าน
พาปิกนิกนะเนาะ นี่ค่ะเห็นบ่
ทำห้องครัวเพิ่น
เอออันนี้ห้องครัวบ่แม่นห้องเก็บเสื้อ
ห้องเก็บเสื้อที่
ห้องเก็บเสื้อจ้ะห้องเก็บเสื้อ นี่มองนั่งเล่นค่ะมองมากินปิกนิกกันเนี่ยนะ
โอ้สับเพ
อันนี้มอง อันนี้มองเด็กน้อยนั่งเล่นโยนหนซ่าเนี่ยนะ เห็นบ่น่ะ เออ เออยายเจ้านักมันสิหักเด้ของเจ้านั่งนั่นน่ะ เล่นยนต์ซ่าของเด็กน้อยนั่งเด้อค่ะเด้อ
เสียกสองเส้นเลย
มีเสียกสองเส้นอยู่แต่ว่าเจ้าสินักกว่านั่นน่ะยาย
โอ้ยบอบอเป็นอย่างดอกบัวโอ้
บ่ขาดเป็นบ่อ่ะลองนั่งมึงเถอะค่ะเจ้าย่านเฮ้ยข่อยบ่กล้านั่งแล้วข่อยย่าน
เออ บ่กล้านั่งหรอกมันหัน
อืม
โอ้ย
เออ
บ่กล้านั่งพี่น้องบ่กล้านั่ง
เออเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะยามเมื่อคืนบอกมาเล่นปิกนิกไปเนาะพวกคนก็สิมาดังไฟตรงนี้นะเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ ดังไฟอันนี้ก็แม่น้ำใกล้ๆนะเนาะ
โอ้ยเด่นน้ำพวก
เห็นบ่เห็นบ่ สวยบ่พี่น้องคะ
โอ้งามจัง
เออเห็นบ่นะคะสวยบ่ มานี่แล้วค่ะเด้อเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ธงซัด
อืมมีธงชาติพร้อมค่ะ นี่พี่น้องคะถ่ายได้อยู่ดอกเออ อืม เห็นบ่ค่ะพี่น้อง มีธงชาติพร้อมเด้อค่ะเด้อ เห็นว่าน่ะธงชาติปลิวไสวอยู่นั่นน่ะ ธงชาติปลิวไสวอยู่เห็นบ่จ้า ธงชาติประเทศ Norway ค่ะ เออ เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหล เออ เออ เห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ มันนี่มังนั่งเรียนเด้อค่ะเด้อ
นั่งเล่นกันก่อน
อายายเป็นนางจะเป็นนายแบบ
นั่งเล่นกัน
เออยายเป็นนางเป็นนางแบบเจ้าเป็นนาง เออเป็นนางเป็นนายแบบ นางเป็นนายแบบ อืม
นั่งเล่นก่อนพี่น้องโอ้ยคือบัดดีเท่า
นี่นางชมวิวมันบ่ล่ะพี่น้องเห็นบ่นี่
โอ้ยมีแหง
เอานางตากแดดอ้าวนี่ล่ะนายนางแบบ
นั่งอาบแดดอะค่ะ
นางอาบแดดอ้าวนี่นายแบบคอย
อืม อาบแดด
นางอาบแดดอธิบายเพิ่นฟัง
สบายสบายเด้อค่ะเด้อ
เออ หายใจสะดวกสบาย
อืมสะดวกสบาย
เออสบายไปอยู่ข้างนอกไปเพิ่นฟังแน่
สบายค่ะสบาย
เออ เออ อืม
สบายจัง
เออมันมีความทุกข์ความยากเลย
บ่มีความทุกข์ความยาก
เออ นี่ล่ะกินอิ่มนอนหลับ
<laughs> แต่ก็แต่อืมกินอิ่มนอนหลับแต่ก็คิดฮอดบ้านแน่ล่ะเพราะว่าโควิดมันก็ไปบ่ได้เนาะ
เออ อ่า เออเป็นโควิดอืม
มาเที่ยวป้างสิละดีมาเดินออกกำลังกายทางนี้
อืม นี่ค่ะพี่น้องคะ ผู้คนกับมานั่งคือกันเด้เห็นบ่เนี่ยผู้คนนั่งคือกันเด้นั่นเห็นบ่น่ะเห็นบ่
หมู่เพิ่นก็มานั่ง ก็
เออ
นั่งอืม
เพิ่นก็มาปิกนิกคือกันเด้อค่ะเด้อเห็นบ่ผู้ใดมาก็ได้เด้นี่นี่ เห็นบ่
ได้เบิดเพิ่นเฮ็ดไว้ให้
เพิ่นเฮ็ดไว้แต่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้คนนั่งเด้อค่ะเด้อใช้ร่วมกันเนาะค่ะเนาะหรือสิไปนั่งตรงนั้นก็ได้เด้พี่น้องเห็นบ่ตรงตรงไม้ตรงนั้นก็ได้เด้น่ะเห็นบ่น่ะ เห็นบ่
นั่งได้เบิดทุกโต
นั่งในเบิดสุดตัวค่ะสถานที่ใส่ได้น้ำกันเนาะค่ะเนาะบ่แม่นของผู้ใดผู้หนึ่งเด้ใช้ร่วมกันถ้าสมมติว่าพวกเพิ่นออกไปแล้วค่ะก็ไปนั่งก็ได้นี่นะ ว่างผู้ใดมักว่างตอนใดก็มาตอนนั้นเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมองว่าแคมปิ้งนอนตรงนี้ก็ได้เด้อค่ะได้เห็นบ่นั่น
หาหมูหาเนื้อหา
หาหมูหาเนื้อหาหยังมาย่าง
เออลูกชิ้นหาฮอทดอกมาปิ้งกินอยู่สบาย
หาฮอทดอกมาปิ้งเนาะค่ะเนาะเห็นบ่เห็นแม่น้ำทะเลบ่น่ะพี่น้อง ไอ้นี่แม่น้ำเอ่อฟาริดเด้อค่ะเด้อแม่น้ำจืดบ่แม่น้ำทะเลเด้น้ำจืดค่ะพี่น้องทะเลน้ำจืดเนาะ ที่เขาผลิตขายต่างประเทศนี่นะพี่น้อง สวยบ่จ้า
ก้อนหิน
เออเห็นบ่จ้าสวยบ่ เห็นบ่ค่ะ อันแม่น้ำนี่นี่ล่ะเขาเฮ็ดขายทั่วโลกเด้อค่ะเด้อขายไปทั่วโลกได้ฟาริส ฟาริส เอ่อแม่น้ำฟาริสเนาะเอิ้นเนาะฟาริสเนาะขวดนี่นะจ้าเห็นบ่ นี่พระเจ้าสินั่งตรงนั้นก็ได้เห็นบ่พี่น้องสะอาดบ่เดี๋ยวกับพายางรอเด้อค่ะเด้อยายนั่งอยู่หั่นล่ะเจ้า อืมเห็นบ่ เอาย่างบาร์บีคิวมาย่างก็ได้เด้อค่ะเด้อต้องเก็บขยะกลับบ้านเบิดน้ำเด้น้ำใสบ่พี่น้องค่ะ เห็นบ่ น้ำนิ่งมากใสมากค่ะพี่น้องสะอาดเด้ไม่มีสกปรกเด้อค่ะเด้อ ทุกคนจะรักษาความสะอาดช่วยกันค่ะ <coughs> เห็นบ่พี่น้องจ๋า ทุกคนรักษาความสะอาดช่วยกันเบิดเด้อค่ะเด้อห้ามเม็ดสกปรกเด้อ อันเป็นน้ำกินค่ะ น้ำฟารีที่เขาส่งขายทั่วโลกนะนะ เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวท้ายเบื้องข้างบน นี่ นี่แหละค่ะพี่น้องคะนี่เห็นบ่หมองดังไฟนี่ ถ้าเฮาเสียเอาย่างบาร์บีคิวมาย่างตรงนี้ก็ได้เด้อค่ะเด้อแต่เฮาต้องเก็บของขยะกลับบ้านบ่ได้เห็นบ่ไม่มีขยะเลยค่ะเห็นบ่นี่ หมองนี่หมองจะดังดังไฟย่างบาร์บีคิวหรือว่าเฮ็ดอิหยังกินเนาะ หรือว่าเฮ็ดแคมปิ้งมานอนก็ได้พี่น้องค่ะ เต้นมานอนนี่นะเห็นว่ายายหนูนางจุ้ยอยู่พุ่นน่ะ เออ เห็นว่าธงชาติกระปิวสวัยอยู่นั่นนะ ธงชาติประเทศ Norway ค่ะ เห็นว่านี่มองนั่งตรงนั้นก็ได้เลือกนั่งก็ได้ มาเป็นกลุ่มคณะก็ได้เด้อค่ะเด้อ มาเดียวก็ได้มาเป็นแฟนสองคนสองต่อสองก็ได้คือแล้วแต่เห็นบ่นี่ บ้านตรงนั้นก็มีให้นั่งค่ะพี่น้องค่ะตรงนั้นเขาจะกินข้าวเขาก็ไปนั่งกินตรงนั้นก็ได้ เออใช้ไร่ร่วมกันเด้อค่ะเด้อผู้ใดว่างผู้ใดมาก้อนก็แล้วแต่เออ ผู้ใดอยากเอาผ้าเต็นท์มานั่งกลางตรงนี้ก็ได้เด้อค่ะเด้อ ตรงนั้นก็คือกันค่ะพี่น้องค่ะทางพุ่นคือกันเด้อค่ะเด้อ แล้วแต่เขาจะเลือกไปใส่นะตรงพุ่นคือกันค่ะพี่น้องเห็นบ่น่ะไกลๆนั่นน่ะ เห็นว่าสถานที่ตรงพุ่นคือกันนะเห็นบ่น่ะ จ้า อืม สวยบ่จ้าสวยบ่ อืม เนาะค่ะเนาะ อืม นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเบิ้งรอบรอบแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเบิ้งแล้วเนาะค่ะเนาะ รอบรอบค่ะพี่น้องสวยบ่ค่ะ ก็เหลี่ยมตาข่อยยี่ดอกว่ามันเหลี่ยมตาน้ำค่ะเห็นบ่เดี๋ยวข่อยสิไปนั่งให้พระเจ้าเบิ้งเด้อนั่งแอคทางข่อยคือกัน นั่งกับยายหนูเนาะค่ะเนาะ นั่งกับยายหนูนี่ละ เอา สวยไหมคะ
<laughs> สวยบ่
เออเอานั่งกับยายหนูให้นี่ล่ะ
<laughs> ไปทางใดก็ได้เบิดพูนะเห็นไหมน้ำโอ้ยดีจัง
เออ เห็นปะ โอ้ยพ่อแม่นยาเขาต้องเขาเขาเขาต้องอ้อมทั้งนี้
เหรอ
นี่
เหรอ
มันเหลี่ยมตา
ลีโอเหลี่ยมตา อืม
หรือว่ามันย้อนแสงเขาเอิ้นย้อนแสงท้ายแบบใดเนาะพี่ยาย
ทางนั้นเราต้องลงไปนั่งอยู่ล่าง นั่งล่างแล้วก็
นี่เห็นว่าเนี่ย
เอากล้องไปนี้
ทางนี้ก็ได้คือกันค่ะ
ตี
ย้อนแสงบอกใด
มันเสียงน้อยนึง
อืมเนาะย้อนแสง
กันเราหันหน้าบางนี้ก็สิ นั่นนะ
ไปหาไปนั่ง
ไปเออ
ว่าย้อนแสงเนาะ
เออ หัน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 หน้าบางนี้แล้วก็
อืม เออ ทางนี้ปะตรงนี้อะไรยายนี่ นี่
ฮะ
ตรงนี้ นี่ทางนี้
แม่นปะ
นี่เอาทางนี้งามยายนี่
งามบ่นะ
งามทางนี้
งามตี
เออ
โอเค
นี่พี่น้องคะ แม่นบอกทางสิเหรอเนาะ
เออ <laughs> เหลี่ยมตาได้น้อยนึง
นี่ เหลี่ยมตา เอ้ยเหลี่ยมตาพี่น้อง
<laughs> เหลี่ยมตา
เออนี่ละเอาทางนี้นี่กว่า
ตายี่ๆได้เด้อบ่ได้เว้นตามา
อืม อืม
โอ้ยสมวิวเล่นก่อน โอ้ยโดน
ชมวิวนะธรรมชาติดี
มาเท่านึงหิมะลงหิมะเบิดแล้วก็มาเที่ยว
อืม
โอ้ยดีจัง
ฮะบรรยายเพิ่นฟังจะบอกไป
หิมะก็เบิดแล้วเด้อค่ะเด้อดีใจได้มาเที่ยวไปมา ย่างเล่น แล้วกำลังกายพร้อมน่ะละ
เออ
อืม ยกโป้เลยแหละเนาะเป๊ะ
เออ เอออายุปนน้องกันยาย
เออ
เย้ <laughs> เออ อย่าลืมนะคะเด้อติดตามหมู่ข่อยในเด้อยายหนูนิดกับยาย Jit Eating show เออ
อย่าลืมติดตามเลยค่ะเด้อ
เออ
ดิจิพายเบื้องหลายๆที่
จ้า
อ่า
เออ
หน้าเห็ดออกยิ่งคักคือบ่ลืมพี่น้องพายเบื้องอีก
เออ เออ จ้า
จ้า แค่นี้เนาะ
แค่นี้เนาะค่ะเนาะเจอกันอีกคลิปหน้าอีกค่ะ
อ่าแค่นี้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ